สบายดียามเช้า เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ไปกินข้าวนอกบ้านอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ไปกินข้าวฟรีอีกแล้วหอบติบข้าวไปกินนำอีแม่ อีพ่อเลาเฮ็ดของกินให้กินเนาะมื้อนี้เนาะม่าเพี้ย
ไปกิน
มื้อนี้เพิ่นบอกไปกินข้าวมากับม่าเพี้ยตั้งแต่เช้าพู้นเพิ่นได้เมนูเด็ดเดะมื้อนี้ ช่วงนี้ฝนตกบ่ค่อยได้ลงไปกินข้าวอยู่ลุ่ม
มื้อนี้มากับกองข้าวใหญ่เนาะนี่เฮาสิไปกินข้าวอยู่เรือนลุ่มเนาะไปกินข้าวนำอีพ่อเลาเฮ็ดม่าเพี้ยไว้ให้กินเนาะไปไปกินข้าวเลย
ก่อนเราสิลงไปกินเราก็ต้องหาเก็บผักเก็บหญ้าลงให้เลานำ ตอนนี้บ่าวอำเลาก็เก็บผักใบกระถินเนาะ ใบกระถินอ่อนอ่อนพอดีกินแซ่บ ระหว่างทางลงเราก็พาทุกคนมาเบิ่งสวนมันแล้วก็ต้นข้าวโพดที่ว่าปลูกแซมกับสวนมันต้นเราเนาะ ข้าวโพดก็แก่แหน่แล้วเดะ ได้กินหลายเทื่อแล้วทุกคน ปลูกก็บ่ค่อยหลายดอก ปลูกพอได้กินซื่อซื่อ และนี่ก็คือลูกชายของเราเอง <laughs> ลูกชายจอมขี้ดื้อจอมขี้ไห้ขี้สอบ่มีไผรู้จักลูกชายข้อย โอ้ย ความว่าสอ คลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งรั้วเบิ่งสวนไปนำเนาะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้เราที่ว่าเรามาเอาเรื่อยๆเรื่อยๆที่ไปแกงตลอด ต้นมันก็สูงแรงแล้ว ทางย่างก็จนสิย่างไปบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ลูกชายเรา โอ้ย เพื่อสิย่างไปมาได้เนาะ โดนแล้วบ่ได้ไปกินข้าวนำแม่ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกก็เลยบ่ค่อยได้ลงไป คันลงไปก็ต้องฝ่าป่ามันไปแบบนี้ขี้คร้าน <laughs> เบิ่งสภาพทางลงพี่น้องเอ้ย คันว่ายามย่างลงนี่ก็เกือบปากแตกโลดแหล้ว <laughs> มันเป็นค้อย อันนั้นก็เป็นสวนมันอีแม่เนาะ มันแก้วที่ว่าเพิ่น อั่น ให้ให้ลูกชายเพิ่นขุดให้แล้วก็เอามันแก้วมาปลูก น้ำเซาะน้ำทางไหลเบิด พอดีบ่เป็นคูเลย เบิ่งสภาพคูมันก็บ่เป็นตาได้กินพี่น้องเอ้ย ส่ำสิกินก็ยังบ่ได้ญ้อน ลงมาก็เห็นอีแม่เลาหยิบดอกไม้อยู่เนาะ หยิบ เอ้อ ดอกไม้อิหยัง เลาเฮ็ดอิหยังเกาะ ของใส่บาตรหั้นน่ะ ดอกไม้บูชาพระอิหยังหั้นนะ แบบเลาเฮ็ดเป็นได๋ เจ้าของหั้นเฮ็ดบ่เป็นดอก ว่าสิมาแอบนำเลาอยู่จักมื้อ ลงมาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะ ส่วนเฮ็ดกินน่ะ อีพ่อจ้า เพราะว่างานถนัดของอีพ่อเลย ถ้าเว้าเรื่องซี้นเรื่องหยังนี่บ่มีไผได้เฮ็ดดอก เลาเฮ็ดเอง จะมีต้มเนาะกับม่าเพี้ย เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ท่าตั้งแต่ อ่า นางน้อยลงมากินเนาะ นี่ก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า กินตั้งแต่สามสี่คนหั้นนี่แหละ กายนั้นก็เด็กน้อยลูกหลาน อ้ายเอื้อยน้องก็บ่มีไผอยู่นำ เหลือส่ำนี้ล่ะจ้ะ กินข้าวก็บ่บ่ค่อยได้พร้อมกันดอก เพราะว่าอยู่คนละบ่อน แซ่บหลายทุกคนแซ่บ ถ้าว่าเว้าเรื่องต้มม่าเพี้ยอิหยังหั้นนะ งานถนัดของอีพ่อ บ่มีไผได้เฮ็ดเนาะ คันได้ซี้นมาก็ต้องแม่นคุณพ่อเฮ็ด เพราะว่างานถนัดของเพิ่น โดนโดนได้กินเทื่อหนึ่งก็แซ่บพี่น้อง โดนโดนได้มีเมนูดีดีเด็ดเด็ดแบบนี้แบบ